สวัสดีค่ะ อยู่กับเซญ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าลุคสาวเกาหลีปากแดง เออ มันเป็นยังไงวะ สาวเกาหลีปากแดงนะคะ ก็แอบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ลุคนี้ก็ by มิสกิยอนอีกแล้วจ้า อ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็ต้องเตรียมผิวก่อนเนาะ ให้แบบว่าใสๆเนาะ ผิวสำคัญมาก ผิวดีชีวิตดีนะจ๊ะ แล้วก็ลง primer มิสกิยอนตัวนี้ไปเลยนะคะ ลงไปเลย เครื่องสำอางจะได้ติดทนนานยิ่งขึ้นทั้งวันเลยนะคะ ลงทั่วหน้าเลยเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะลง base เขียวของมิเซกิยอนนะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้รูขุมขนดูเล็กลงด้วย คุมมันเลิศเวอร์เลยนะจ๊ะตัวนี้ แล้วก็จะช่วยทำให้หน้าเงาวาวนะจ๊ะ ไม่ใช่มันวาวนะคะ เงาวาวค่ะ ลงไปเลยนะ ต่อไปก็ลงด้วย บี บี หอยทากเลยนะคะ ลงไปทั่วหน้าก็ใช้มือนี่แหละค่ะ เกลี่ยเข้าไปง่ายๆเนาะ ไม่ต้องยากมากมายนะคะ อ่ะลงเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์ใต้ตาเนาะ เพราะว่านอนน้อยไง ตาก็ดำนะคะ ก็ต้องคอนซีลเลอร์กลบบ้างอะไรบ้างนะคะ กลบหมีแพนด้าของเราเนาะ แล้วก็ eye primer นะคะ ก็ใส่เข้าไป อายแชโดว์จะได้ติดทนนานยิ่งขึ้นทั้งวันนะคะ อ่าเรียบร้อย ก็ลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแป้งฝุ่นเนาะ วันนี้เราก็จะใช้ Naked ทู กันนะคะ ก็ใช้แปรงตัวนี้เลย แล้วก็สีตามนี้เลยนะคะ ลงไปทั่วเปลือกตาแพ็คเข้าไปเลยนะคะ แพ็ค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 เข้าไปทั่วเปลือกตานะคะ ต่อไปก็จะเป็นแปรง blend ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ตามสีที่บอกเนี่ยเนี่ยก็ไม่อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าสีอะไรเนาะ ก็ใช้ตามที่ดูกันอะง่ายๆ แต่งง่ายๆ อย่าไปแบบคิดมาก การแต่งหน้ามันก็เหมือนศิลปะศาสตร์เข้าไปนะคะ ศาสตร์เข้าไปเดี๋ยวมันก็สวยเอง เข้าใจปะ เออ ก็ลงไปเลยเนาะ ต่อไปก็เป็นแปรงตัวนี้นะคะ ก็ใช้สีตามเนี้ย เออ สีน้ำตาลเนี่ย ประมาณ feel นี้ ถ้าไม่มี Naked ก็ไม่ต้องใช้ Naked ก็ได้นะ ก็ใช้ยี่ห้อนู่นนี่นั่นอะไรก็ใช้เข้าไป อ่า ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นพระเอกของเราเลย นั่นก็คืออายไลเนอร์นะคะ เป็นแบบพู่กันของมิเซกิยอนตัวนี้เลิศมาก อยากจะบอกว่าขนาดเส้นเนี่ยเป็นพู่กันเล็กมาก หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็สามารถเขียนง่ายเส้นคมชัดดำสนิท แล้วก็ติดทนนานนะคะ กันนงกันน้ำ อุ้ยใส่เล่นสงกงสงกรานต์ได้เลิศเวอร์เนาะ ก็กรีดตามนี้เลยตามที่มองเนี่ยนะคะ ก็เป็นเส้นยาวนิดนึงเนาะ แล้วก็จะโกงตากันวันนี้นะคะ โกงให้ดูตายาวเฉี่ยวยิ่งขึ้น อายไลเนอร์สำคัญมากเลยนะคะกับการแต่งหน้าเนาะ อืม ก็เขียนไปเลยตามนี้สองข้างนะคะ อย่าลืมออกจากบ้านเขียนข้างเดียวไม่ได้เนาะ โปะเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็น inliner นะคะ ก็วาดเข้าไป ตามนี้แหละ ตามที่ดูเนี่ยนะคะ ตาดูหูฟังเนาะ วาดไปเลยจ้า ขอบตาล่างก็เขียนแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ เดี๋ยวหน้าจะดุจนเกินไปเนาะ โอเค เสร็จตาแล้วก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นคิ้วนะคะ คิ้วมาแล้วนะคะ ก็เออลงไป อันนี้ก็จะเป็นดินสอเขียนคิ้วเส้นเล็กๆนะคะ เขียนท้องคิ้วไปก่อน แล้วก็ใช้แบบนี้นะคะ ระบายไปให้ทั่วคิ้วเลย ยกเว้นหัวคิ้วนะจ๊ะ หัวคิ้วหนาไม่ได้นะจะโปะนะจ๊ะพินาศเนาะ แล้วก็ใช้แปรง feel นี้ เออ นี่เกลี่ยหัวคิ้วให้มันดูฟรุ้งๆ ให้มันดูมีมิติ นะ ก็ใส่เข้าไป ต่อไปก็เป็นการไล่จมูกนะคะ ก็ไล่ไป เฉดหน้าเนาะ ก็เฉดเฉดเฉดเข้าไปทั้งหน้าเลย ทำให้หน้าดูเล็กเรียวมีมิติมากขึ้นนะคะ ก็ใช้เครื่องสำอางตามที่เห็นนะเนาะ ต่อไปอ่าเสร็จแล้วก็ติดขนตาปลอม ปัดขนตานะคะ ติดขนตาปลอม ปัดขนตาล่างเนาะ ก็จะได้ตามนี้ ตาเฉี่ยวเวอร์สวยเลิศ ต่อไปก็ปัดแก้มเลยค่ะของมิเซกิยอนนะคะ สีก็ไม่ต้องแบบแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวปากเราจะแรง มันจะดูเป็นลิเกจนเกินไปนะคะ ไม่โอเคนะคะ เออ ก็ปัดไปแบบว่าให้มันดูละมุนนีนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะตัวนี้ก็เป็นนางเอกของเราเลยค่ะ มาแล้วนะคะ เป็นลิปครีมของมิเซกิยอนนั่นเองเลิศมาก คือจะบอกว่าเนื้อเนี่ยทาง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นครีมใช่ไหม แล้วปกติเซญ่าเป็นคนปากแห้งอยู่แล้ว พอทาอันเนี้ยมันจะทำให้ปากชุ่มชื้นมากขึ้น แต่พอมันแห้งเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อ matte แต่มันจะไม่ทำให้ปากเป็นขุย เออ มันจะเลิศมาก แล้วก็ติดเนื้อแน่นติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ ใช้สีมันจะชัดมากเลยเหมาะสำหรับสาวที่แบบว่าเออ อยากได้ปากชัดๆนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เออ ก็ต้องขอบคุณมิสกิยอนมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะใช้หลายตัวเวอร์นะคะ อันนี้ก็จะมีกิจกรรมกดไลค์แชร์ repost นะคะ ก็จะแจกลิปครีมฟรี สิบสี่ รางวัลกันเลยทีเดียวนะคะ เออลดจังเลยอ่ะ เออ ถ้าใครอยากได้ของฟรีไปลองใช้ของดีของฟรีมีในโลกนะคะ ก็กดไลค์แชร์ repost คลิปนี้นะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุบุจุบุนะคะ